สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยวันที่ 4 สิงหาคม 2568 นะคะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดแต่ละหน่อยแต่ละรอบถ้า FC ไม่ชอบให้ FC รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะก่อนอื่นไปรับชมวันที่ 3 ก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุด มาดูค่ะทุกคนค่ะวันที่ 3 นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจ 5 และ 4 นะคะ มา 84049 นะคะเด่นมา 4 2 เด้งบนล่างนะคะทุกคนเข้าคู่ตัวเจาะไม่มาเข้าคู่ 4994 เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะมัดรวมมา 8 พี่น้อง มาหลักร้อยเนาะค่ะทุกคนน้อยกาชาติให้ 0 และ 9 นะคะทุกคนหลังจากที่ไม่เบิ้ลมานานวันนี้เบิ้ลนะคะทุกคนขามา50061นะคะเด่นมา 0 2 เด้งทุกคน 00 นะคะ61 มาเลขเด่นประจำวันบางคนได้บางคนหลุดนะคะ วันนี้ก็เด่นแยกไม่ค่อยไหลก็ไหลบ้างปะปายทุกคนนอยพิเศษให้ 7 และ 6 มา 9 9 2 2 3 นะคะคู่ด้านบนมา 3 2 2 3 นะคะทุกคนคู่ตัวเจาะแต่ละน้อยไม่มามัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ น้อยปกติให้ 4 และ 3 มา 0 0 6 3 3 มาคู่ตัวเจาะทุกคน 3 3 มาเลขเบิ้ลเลยนะคะทุกคน 3 3 เนาะค่ะทุกคน มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันมา 6 นะคะ นอย VIP ให้ 2 และ 1 มา 5 5 7 0 2 นะคะเข้าคู่ตัวเจาะมัดรวม 5 7 7 5 นะคะเด่นแยกมา 2 เลขเด่นประจำวันหลุดพี่น้องมื้อนี้เลขเด่นประจำวันกามาปาปายนะคะทุกคนค่ะ ส่วนวันนี้ 8 หลุดนะคะ 7 มาน้อยเดียวทุกคนมัดรวมเมื่อวันที่ 2 มัดรวมเหมานะคะวันนี้มัดรวมหลุดพี่น้องแล้วจะมือค่ะพี่น้องบ่ได้เข้าทุกเมื่อ บ่ได้หลุดทุกเมื่อกาให้พี่ให้น้อง มีสติในการรับชมนะคะวันที่ 4 ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่ 3 มา 4 ตัวบนนะคะนอยปกติ 7006 นอยพิเศษ 5992 นอย VIP 9557 เอา 3 นอยเนี้ยค่ะทุกคนมาบวกกัน7บวก6บวก5บวก9บวก9บวก2บวก9บวก5บวก5บวก7ได้64 64ลบ1เหลือ63บวก1ได้65จะจับ2ตัวเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัวก็คือ6หลักร้อยนะคะทุกคนคู่ด้านบนตัวเดียวกับเมื่อวานนี้5ตัว3ตัวบนหลุดหมดทุกคน5ตัวมันจะใส่ ออกไปตัวแล้วพี่น้องแอดมินก็ได้ทุกคนขอโทษขออภัยนะคะเรามาดูความน่าจะเป็น2ตัวค่ะทุกคน3 4 5ตัวท้ายจะมาจับ1ถึง9ชอบก็ตามนะคะพี่ขา 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 1ถึง4 9 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 5 1ถึง5 9 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 6 5 7 5 8 5 9นะคะ3 1ถึง3 9 เจมัก3 2 3 5 3 7 3 8 3 9 4 1ถึง4 9 4 2 4 3 4 7 4 8 4 9นะคะ51ถึง59 51 54 57 58แล้วแต่ความชอบทุกคนดูตัวเด่นค่อยดูตัวเจาะค่ะ1เด่นจะมีทั้งหมด6คู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด6คู่ต่อวัน ทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะเด่นเฉพาะกิจอยู่ที่1และ0กาชาติ4และ3พิเศษ9และ8ปกติ5และ4 VIP 6และ5ทุกคนค่ะ วันนี้ตัวเลขไม่เบิ้ลนะคะทุกคนค่ะก็ ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลอย่างเมื่อวานตัวเลขไม่เบิ้ลเบิ้ลเกือบ เบิ้ล2หน่อยเลยนะคะทุกคนส่วนมากมาเบิ้ลด้านหน้าเนาะพี่น้องมาเบิ้ลหลักร้อยนะคะทุกคนเมื่อวานที่3นะคะมาดูตัวเจาะค่ะเฉพาะกิจ1และ0ตัวเจาะมีแค่3คู่3 1 4 1 5 1เลข0ประจำวันจันทร์0770 0220 0770 0220สามารถใช้ได้ทั้งวันจันทร์ กาชาติ4และ3 3 3 4 3 5 3 3 4 4 4 5 4พิเศษ9และ8 3 8 4 8 5 8 3 9 4 9 5 9นะคะ ปกติ5และ4 3 4 4 4 5 4 3 5 4 5 5 5 VIP 6และ5 3 5 4 5 5 5 3 6 4 6 5 6นี่คือคู่ตัวเจาะแต่ละหน่อยทีนี้มัดรวมอยู่ที่6และ5ชนกับหน่อย VIP เนาะทุกคนคู่มัดรวมมีอะไรบ้างมี3 5 4 5 5 5 3 6 4 6 5 6นะคะทีนี้ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะตัวอย่างเช่นหน่วยเฉพาะกิจ1และ0มัดรวม6และ5 0 1 1 0 0 6 6 0 0 5 5 0 1001 1661 1551 0110 0660 0550อย่างนี้เป็นต้นแต่ก่อนที่ทำแบบนี้ให้เบิ้งความไหลของน้อยกิจกับน้อยกาก่อนพี่น้องเพิ่นไหลมาในแนวทางคู่ตัวเจาะ ไหลมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันหรือมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับมัดรวม ค่อยไหลต่อทุกคน ที่นี้เรามาสังเกตฮานอยนะคะคลิปนี้ก็อาจจะไวหน่อยเนาะทุกคน ใจจะเข้างานเช้านะคะใจตื่นสายพี่น้องค่ะมาดูค่ะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะเดี๋ยวใจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่ทุกคนวันนี้วันที่4เนาะทุกคนเนาะมาเด้อค่ะพี่น้องมาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะมีสติในการรับชม ทุกๆคนทุกๆท่านนะคะทุกคนค่ะ นอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดคือนอยวัดดวงท่านจะตามเด่นแยกนะคะ ท่านจะตามมัดรวมท่านจะตามเลขเด่นประจำวันหรือคู่ตัวเจาะคือนอยวัดดวงล้วนๆนะคะถ้าเด่นแยกไหลทุกคนไหลต่อได้เรื่อยๆถึงนอย VIP ถ้าเด่นแยกไม่ไหลให้ทุกคนมาสังเกตว่า6กับ5มัดรวมมาหรือไม่2กับ7เลขเด่นประจำวันมาหรือไม่ตัวใดไหลตามตัวนั้นแต่ถ้า3น้อยนี้หลุดหมดมัดรวม6กับ5ก็หลุด2กับ7ก็หลุด ใจไม่อยากให้ทุกคนตาม5กับ4กับ6กับ5ถามว่าทำไมโอกาสเข้ามีแต่ว่าโอกาสหลุดมากกว่านะคะทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีเนาะพี่น้องให้ทุกคนสังเกตดูว่า3น้อยนี้ตัวเลขตัวไหนไหล0ไหล1ไหล4ไหลไหลตามทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะก็สังเกตเอาพี่น้อง ปัจจัยเป็นของพี่น้องเองใจเป็นแอดมินเป็นแค่ ผู้มีหน้าที่วางแนวทางนะคะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันที่4 สิงหาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้กันเสมอมา สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขโชคหมานๆสุขผู้สุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ